ClaudioMarchisio เป็นนักเตะที่แฟนฟุตบอลทั่วโลกให้ความเคารพและยกย่องอย่างมาก เรื่องราวของเขามีความพิเศษและน่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะเจ้าชายแห่งตูริน และเป็นผู้เล่นที่ทุ่มเทให้กับสโมสรเพียงแห่งเดียว นี่คือเรื่องราวที่ละเอียดและน่าสนใจเกี่ยวกับเขา วงกลม ไอพรินซิพิโนและผู้เล่น One Man Club ลูกโม่พันธุ์แท้ มาคิซิโอ เป็นผลผลิตจากศูนย์ฝึกเยาวชนของยูเวนตุสอย่างแท้จริง เขาเข้าสู่สโมสรตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เกือบตลอดอาชีพค้าแข้ง ยกเว้นช่วงที่ถูกยืมตัวไปเอมโปลีหนึ่งฤดูกาลทำให้เขาได้รับการยกย่องเป็นสัญลักษณ์ของความภักดี บทบาทในสนาม เขาเป็นกองหลังที่มีความสามารถรอบด้าน Box to Box Midfielder เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม การจ่ายบอลที่แม่นยำ และที่สำคัญคือ วินัยในเกมรับที่แข็งแกร่ง เขาเข้าคู่กับอันเดรีย ปีโล และอาร์ทูโร วิดานในแดนกลางได้อย่างลงตัว จนเป็นที่รู้จักในนามสามประสานแดนกลางที่ดีที่สุดในยุคนั้น ช่วงเวลากับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฟื้นฟูหลังกันชิโอโปลี มาคิซิโอเป็นหนึ่งในผู้เล่นหนุ่มที่อยู่กับยูเวนตุสในช่วงเวลาที่ทีมตกต่ำที่สุด หลังเหตุการณ์กันชิโอโปลี และต้องตกชั้นไปเล่นในเซเนเรียบี เขาช่วยให้ทีมกลับขึ้นมาได้อย่างสง่างาม และเป็นกำลังสำคัญในยุคที่ยูเวนตุสครองแชมป์เซเรียอา 7 สมัยติดต่อกัน ผู้เล่นในเกมใหญ่ เขามักจะทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษในนัดสำคัญหรือเกมดาร์บี้ และเป็นผู้เล่นที่มีความรับผิดชอบสูงทั้งในและนอกสนาม ความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บ บาดแผลที่ร้ายแรง จุดที่น่าเสียดายที่สุดในอาชีพของเขาคือ อาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขไขว้หน้าเข่าหรือ ACL ในเดือนเมษายน 2016 อาการบาดเจ็บนี้ทำให้เขาต้องพักยาวและส่งผลกระทบอย่างมากต่อความสามารถในการกลับมาเล่นในระดับสูงสุด ทำให้สปีดเกมของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความพยายามในการฟื้นตัว แม้จะเผชิญกับอาการบาดเจ็บเรื้อรัง แต่เขาก็ยังพยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาช่วยทีม ก่อนที่จะย้ายออกจากยูเวนตุสในปี 2018 และจบอาชีพค้าแข้งอย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา ชีวิตหลังฟุตบอลและบทบาททางสังคม การศึกษาและธุรกิจ หลังจากแขวนสตั๊ด มาคิซิโอไม่ได้หายไปจากสายตาผู้คน เขามีส่วนร่วมในธุรกิจต่างๆ และยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษา ผู้ส่งสารด้านความรับผิดชอบ เขามักจะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนต่อประเด็นทางสังคมและการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติหรือ racism ซึ่งสะท้อนความเป็นสุภาพบุรุษของเขาอย่างดียิ่ง